แสดงว่าคันนี้ก็ไม่ชัวร์
ใช่
กระบะคันนี้ไม่ชัวร์แต่มอเตอร์ไซค์ก็ไม่แน่
ผมไม่ได้ยกมาผมเลยไม่ทราบเป็นตอบไม่ถูกเลย
ก็ผู้กำกับบอกว่าไม่ คันนี้ไม่เกี่ยว
ล้อแตกเลยเนี่ย ตัวนี้ หลังพับแข่ง
รถที่แบบเป่า เปิดฝาเดียวเปิดฝั่งเดียวเดียวแบบนี้แหละเนี่ยพี่ตะแคงตั้งแล้วเป่าเลยลมหม้อลมก็แป๊บเดียว
กลับไป แล้วถ้าไม่มีอะไรพี่บอก
พี่ใช้เครื่องไหนเนี่ยจะใช้เครื่องไหน
ก็ได้เดี๋ยวใช้แค่นี้ครับ ก็อยู่พอดีอยู่
ก็ วันนี้ทราบจากคุณพ่อกับคุณแม่นะครับมา ได้สอบถามก็ทราบว่าลูกชายเนี่ย เปิดร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ แล้วก็มีเป็นนักแข่งด้วยนะครับก็ สืบทราบว่าตอนนี้ก็เป็น เสียชีวิตแล้วนะครับแล้วก็จะพรุ่งนี้จะเอาศพไป ที่วัดครับ
พฤติการของเขาเมื่อคืนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เมื่อคืนเนี่ยทราบว่ามีการแข่งกันนะครับก็คือการ ก่อนหน้าอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเหมือนไปแข่งที่สุพรรณบุรีมานะครับได้รับรางวัลมาแล้วก็ได้มีการจะลองรถนะครับลองรถแล้วก็มีคู่เปรียบกัน ก็แข่งกันสองคันนะครับลองรถกันแล้วก็ รถเกิดเสียหลัก
ค่ะ
นะครับไป วิ่งในเลนด่วนใช้ความเร็วสูงนะครับก็เสียหลักไปชนกับท้ายรถกระบะ นะครับทำให้ คนขับเนี่ยเสียชีวิต
อืม
ครับ
อันนี้คือเขาเป็นนักแข่งโดยอาชีพอยู่แล้วด้วย
ฟังจากคุณพ่อเขานะฮะคุณพ่อเขาบอกว่าเขาก็ได้ลงสนามแข่งได้ถ้วยได้อะไรนะครับก็อาทิตย์หน้าเนี่ยเขาจะไปแข่งที่บุรีรัมย์
ค่ะ ค่ะ อืม
ครับ
แล้วเห็นบอกว่าหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุอะค่ะมีการขนเพื่อนๆพากันขนมอเตอร์ไซค์หลบหนีไปด้วย
ก็ตอนนี้ได้ติดตามให้เอารถมามอบให้ที่โรงพักเรียบร้อยแล้วครับ
ได้มีการสอบปากคำใครไปบ้างแล้วคะ
ตอนนี้ก็สอบปากคำทาง พ่อแม่ผู้เสียชีวิตนะครับแล้วก็สอบปากคำคนที่เอา รถมาคืนให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพิจารณาทางดำเนินคดี
อืม
ในส่วนต่างๆนะครับทั้งผู้สนับสนุน
อืม
นะครับแล้วก็ผู้ร่วมแข่งแต่ตอนนี้ยัง รอการสืบสวน ให้ทราบอีกครั้งหนึ่งครับ
เบื้องต้นเพราะว่ามีผู้ที่ร่วมแข่งขันผู้ร่วมกระทำผิดเนี่ยกี่รายคะ
เบื้องต้นตอนนี้เห็นมีอยู่แข่งกันอยู่คู่หนึ่งนะครับแต่จะสืบสวนต่อไปอีกครับว่ามี
อืม
อื่นๆอีกหรือไม่ครับ
เบื้องต้นเนี่ยจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาอะไรบ้างคะ
ก็อาจจะมี ผู้ที่ไปร่วมดูร่วมเชียร์เนี่ยก็เป็นผู้สนับสนุนนะครับ ส่วนคู่กรณีที่แข่งรถในทางก็เราก็จับแข่งรถอยู่แล้วนะครับส่วนในที่มา ขับขี่ในกลุ่มก็อาจจะเป็นขับรถประมาทหวาดเสียว ครับผม
อืม แล้วในส่วนตัว เพื่อนๆที่ขนรถหลบหนีอะค่ะอันนี้เขาจะมีความผิดแบบว่าทำลายหลักฐานหรืออะไรยังไงบ้างไหม
อันนี้ต้องสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็จะพิจารณาดำเนินคดี ในทุกข้อหาต่อไปครับ
แล้วส่วนคนที่เขา ขนรถหลบหนีอะค่ะที่บอกว่ามามอบตัวในวันนี้อะค่ะมีการสอบปากคำเบื้องต้นเขาสารภาพยังไงบ้างคะ
ตอนนี้อยู่กำลังสอบสวนอยู่ครับรายละเอียดไงจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งครับ